พ่อไม่เป็นอะไรพ่อแค่ย้อมผม มันเหม็นเหรอ มันเหม็นหนูเหรอ ฮะ หรือว่าอะไรอะลูกเป็นอะไร หนูเป็นอะไรอะครับพ่อแค่ย้อมผมมันไม่ได้เป็นอะไรลูก ดูร้องว่ะ แค่ย้อมผมเองดูดูดู ทำไมอะ มันไม่เป็นอันตรายมันไม่เป็นอะไรมันย้อมผมคนลูก ไม่ได้มันไม่ใช่ขนมหนู หนูก็ดมอยู่แล้วอะลูก พ่อขอย้อมผมแป๊บนึงมันไม่เป็นอะไรหรอก มันไม่ทำอะไรพ่อหรอก ทำไมอะ เป็นไรวะ ย้อมผมเอง พ่อแค่ย้อมผมมันเป็นไรหนุ่มเฝ้าตลอดเลยนะ ตั้งแต่หยอดอันเนี้ย มันไม่เป็นอะไรลูกมันเหม็นหนูไม่ต้องมาใกล้ ไปไปนอนไป เดี๋ยวพ่อย้อมผมก่อนไป ไปเร็ว มันไม่ใช่ขนมนะลูกมันก็ไม่เป็นอันตรายด้วยพ่อทำเอง ไม่ต้องห่วง เอามันไม่ไปอีก มันเป็นไรละ มันเหม็นนะลูกไปไกลๆไป ลูกว่าคิดว่าแมวเลียเปล่าวะ เป็นอะไรอ่ะ หนูไม่ต้องเฝ้าพ่อหรอกมันไม่เป็นอะไรครับ มันไม่ใช่ขนมด้วยพ่อให้หนูดมแล้วอะ